ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของแต่ละคนในทีมยุทธการทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพลางๆที่ผมได้เกริ่นไปในตอนต้นๆว่าพวกเขามีความสัมพันธ์กันน่ารักมากไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าทั้งในจอบนเวทีทั้งนอกจอไปไหนมาไหนก็ตามพวกเขาจะมีความรักกันมีความผูกพันกันลึกซึ้งมากขนาดนี้ในช่วงนี้นะครับเพื่อให้ได้ภาพนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกเราจะมาคุยกับเสนาธิการอีก2ท่านก็คือคุณชาญณรงค์แล้วก็คุณพุทธิพงศ์นะครับมาคุยกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้คุณโน้ตก็รอพร้อมแล้วนะฮะ ล้างแค้นได้นะฮะตอนนี้เตรียมพร้อมนะฮะ
เพราะมันเป็นศึกล้างแค้นไปแล้วเนี่ย
พูดลอยๆเฉยๆ
นวมเลยไหม
ทราบมาว่าทั้งสองท่านคือคุณติ๊กกับคุณ เพชรนะครับเป็นคนที่สนิทกันมาก เพราะว่ามีรสนิยมหลายอย่าง
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
มีอารมณ์ที่คล้ายกัน
ใช่ใช่
เที่ยวดื่ม
สำคัญเพราะการที่ได้คบกันเนี่ยคนได้คุยกันเนี่ยมันจะรู้เลยว่าคนนี้เป็นยังไงใช่ถ้าไม่ได้คุยไม่มีรู้หรอก
แต่จะมีอีกคนนึงคือคุณอรุณซึ่งอารมณ์คล้ายกันมากนะฮะแต่ว่า
3คนตกลงมี3คนใช่ไหม
แต่เขามีอุปสรรคบางอย่างซึ่งทำให้อารมณ์สองอารมณ์ต้องขาดไปอีกหนึ่งอารมณ์ เข้าใจไหม
ต่อมไอโค
เดี๋ยวเอาทางคุณเพชรก่อนดีกว่านะถ้าทางจะเข้าใจนิดนึงที่ว่าสนิทกันใน2คนนี้หรือว่า3คนเนี่ยเป็นเพราะว่าได้นอกจอได้ไปเฮฮากัน
ส่วนใหญ่จะมีเวลาไปด้วยกันบ่อย
ชอบเล่นกับผู้หญิง
ชอบแยบ
อันนี้มันธรรมชาติจะให้เล่นกับผู้ชายก็ผิดประเภท มันธรรมชาติ
ประเด็น
และในส่วน
พูดทำไม
คนเรามันก็ต้องมีส่วนต่างกันนะครับระหว่างคุณเพชรกับคุณติ๊กมีส่วนที่ต่างกันไหมครับ
คุณติ๊กลองวิจารณ์ไหมฮะคิดว่าตัวเอง
ต่างเหรอ
ที่ไม่เหมือนกับคุณเพชรนะครับ
หนึ่งคือ มีแฟนแล้วอันนี้คือต่างกันแล้ว
ใครมี
สภาพครอบครัวนี่หมายถึงว่ามีแฟนมี อยู่กับแฟนหรืออยู่หรือเปล่าไม่รู้ ก็มีครอบครัวก็น่ารักส่วนผมยังไม่มีก็อีกรูปแบบหนึ่ง
คือผมจะเที่ยวเนี่ยผมจะมี limit เวลา
ใช่
คือว่าวันไหนถ้าถึงตีหนึ่งได้เนี่ยก็อยู่ ถ้าบอกเฮ้ยวันนี้ได้ยาวนะถึงตีสาม
ก็ได้
แต่ว่าช่วงนั้นก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอดช่วงที่มีเวลาแล้วถึงเวลาผมก็คือกลับบ้าน
รู้จักเวลา
แล้วทางคุณติ๊กล่ะครับ
ไม่รู้จัก
ผมไม่รู้จัก ผมไปตาม
เที่ยวตลอด
ต่อมเที่ยวแตก
เขาไม่ต้องกลับบ้าน
เที่ยวแตกทุกคืน
ผมไม่ใช่คือ
ไม่คือ
ต้องเข้าใจไม่ต้องเข้าใจอยู่อย่าง
ครับว่า
คนเราเนี่ยนะ สภาพจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคนเราได้รู้จักใช้ความสุขตรงนี้ให้ถูกเนี่ย เราจะมีความสุขเราจะไม่เครียดนะอย่าไปเครียดอะไรกับชีวิตมากเพราะชีวิตเรามันก็
ต้องเที่ยวตลอด
ที่สุดท้ายเนี่ยต้องตายถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ความสุขที่มีอยู่ในตัว
เราไม่ใช้มือพูดได้ไหม
ความสุขที่มีอยู่ ผมพูดไม่ออกแล้วทำไงดีเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
คุณจะมาไอ้นี่ผมพูดอะไร
ไม่ได้เลยไม่มีอย่างนี้ไม่ได้เลย
ความสุขมันก็ต้องมีอยู่
แล้ว คุณติ๊ก เคยหาหมอไหมครับว่าทำไมต่อมเที่ยวถึงแตกเป็นแบบ
ไม่ใช่ไอ้นี่ต่อมเที่ยวแตกนี่ผมพูดเฉยๆขึ้นมาให้มันดูดีแค่นั้นเองจริงๆแล้วต้องรู้จักนะต้องรู้จักเที่ยว แค่นั้นเองอันนี้คือคุยสนุกเฉยๆ
ไม่เหมือนเจาะใจไม่คุยสนุกเฉยๆต้องมีสาระครับ
สาระอันนี้ก็สาระบ้างนิดหน่อยสิวๆ
คือไอ้อารมณ์ที่เที่ยวกลางคืนเนี่ยมันเหมือนว่าติ๊กเขาเพิ่งมาเที่ยวทีหลัง ช่วงนั้นเขาเรียนหนัก
ครับ
จนสติปัญญาไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอย
ช่วงนี้เลยเที่ยวใหญ่เลย
สาขาที่เขาเรียนต้องใช้ความจินตนาการฮะ
ถ้าคนได้
จิตรกรรมนี่เขาต้องใช้อารมณ์ออกไปเยอะมาก
ได้รู้จักผมจริงๆเนี่ยแล้วจะรู้ว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่วางไอ้ตรงนี้ไว้ค่อนข้างดีไม่ผมไม่หลอยถ้วยเอาจริง
เดี๋ยว
วางอะไรฮะวางอะไรผมไม่เข้าใจ
วางของไงฮะวาง
ไม่ผมฟังว่าอย่างนี้นะคุณติ๊กหมายความว่าช่วงนี้คือวางว่าจะเที่ยวก็เที่ยว
ใช่ใช่
ช่วงก่อนหน้านี้วางว่าเรียนหนังสือทำงาน
ก็เรียน step ของเขาเลย
เป็น
ใครจะยุ่งไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเหตุนี้หรือเปล่าฮะพออยู่ในช่วงวางว่าจะเที่ยวนี่ทำให้คนอื่นในทีมเนี่ยเขาลงความเห็นว่าคุณติ๊กเป็นคนที่มีการเอื้ออาทรคนอื่นในทีมน้อยที่สุด
ไม่ทุกคนเข้าใจ
เอื้ออาทรนี่ต้องแปลนะฮะเอื้ออาทรนี่หมายถึง
ดูแลเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเราจะช่วยอะไรอย่างนี้
ทุกคนโตหมดแล้วนะมีความรับผิดชอบตัวเองสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาจะเกิดเหตุหรือเกิดปัญหาอะไรเนี่ยตัวเองเป็นคนทำก่อน พอตัวเองทำเนี่ยถ้าตัวเองแก้ไม่ได้เนี่ยทีหลังอย่าทำ เข้าใจไหมแล้วให้คนอื่นมาแก้นี่ไม่ถูก
อ๋อเดี๋ยว
ผมฟังตอนแรกคำว่าเอื้ออาทรนี่เมื่อตัวเองแก้ไม่ได้ คนอื่นถึงจะเข้าไปช่วยแก้
อย่าง
แต่นี่ไม่ช่วย
เอื้ออาทรนะฟังไม่จบ อย่างสมมติว่า อรุณเกิดปัญหา
ครับ
รถชนเนี่ยเงินไม่มีเนี่ย การเอื้ออาทรคือเราได้ช่วยกันว่าเราจะวางแผนกันยังไงที่จะช่วยหนึ่งเรื่องเงินแหละต้องช่วยกัน
ครับ
อย่างน้อยที่สุดแต่ มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เป็นผมช่วยอ่ะ
ครับ
ช่วยแบบ เรื่องเงินทองอะนะ
ครับ
ผมเป็นห่วง
ครับ
และผมก็จะเป็นคนช่วยว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณทำไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งมันสูงเนี่ยมันไม่น่าจะสูงบางส่วนซึ่งเสียไปโดยไม่น่าเสียมันก็ต้องดูแลตรงนี้
ไม่เข้าใจ
อย่าให้เขาโกหก หมายถึงว่า มันซับซ้อนมาก
ผมคงพอเข้าใจนะคร่าวๆคงทำนองที่ว่า
มีเสียง
บาง ยอดตัวเลขออกมาเนี่ยบางทีมันเยอะถ้าได้มีการต่อรองกันก่อนโดยที่อรุณเป็นฝ่ายดำเนินการเอง
ครับ ไม่ใช่ว่าให้คุณติ๊กไปเป็นคนต่อรอง
ไม่ใช่เพื่อนทุกคนจะช่วยกันไปช่วยตรงยอดเงินก้อนนี้เลยแต่ว่าอรุณควรจะแก้ปัญหาตรงนี้โดยกันที่ว่าหาเงินมาหรือว่ามีการต่อรองกับให้ถูกลงมาหน่อยแล้วอรุณต้องดิ้นรน
ให้เพื่อนช่วยบางส่วน
ดิ้นรนด้วยตัวเองถ้ามันเหลือบากกว่าแรงจริงเพื่อนถึงจะช่วยให้